ญี่ปุ่นนะครับส่งสัญญาณเตือนรอบใหม่พร้อมแทรกแซงตลาด Forex หลังเงินเยนทรุดตัวอย่างหนักในช่วงก่อนหน้านี้ครับนายมาสโตะคันดะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังของญี่ปุ่นนะครับเปิดเผยเมื่อวานนี้ก็คือวันที่ 29 กุมภาพันธ์ว่ารัฐบาลญี่ปุ่นนั้นพร้อมดำเนินมาตรการที่เหมาะสมเพื่อรับมือกับค่าเงินเยนที่ลดลงมากเกินไปหลังจากที่เงินเยนอ่อนค่าลงสู่ระดับที่นักลงทุนมองว่ามีโอกาสที่ทางการจะแทรกแซงเพื่อพยุงค่าเงินครับ คำเตือนของนายคันดะนั้นสะท้อนให้เห็นถึงความปรารถนาของญี่ปุ่นที่จะป้องกันไม่ให้เงินเยนเนี่ยอ่อนค่าลงไปอีกซึ่งอาจจะส่งผลกระทบต่อภาคครัวเรือนและก็ผู้ค้าปลีกเนื่องจากจะทำให้ต้นทุนการนำเข้าวัตถุดิบนั้นปรับตัวสูงขึ้น ผมจะไม่แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับความผันผวนของค่าเงินเยนในช่วงที่ผ่านมาแต่มันก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับที่อัตราแลกเปลี่ยนนั้นจะเคลื่อนไหวอย่างมั่นคงสอดคล้องไปกับปัจจัยพื้นฐานทางเศรษฐกิจนายคันดะนะครับได้แถลงต่อสื่อมวลชนในวันพุธที่ผ่านมาครับนอกรอบการประชุมรัฐมนตรีคลังของกลุ่ม G20 ในเมืองเซาเปาโล สำนักข่าวรอยเตอร์นะครับรายงานว่าเงินเยนเนี่ยถือว่าเป็นสกุลเงินหลักที่ทำผลงานได้แย่ที่สุดในปีนี้เนื่องจากกองทุนและก็สกุลเงินอื่นๆซื้อขายกันโดยได้ใช้ประโยชน์จากส่วนต่างของอัตราดอกเบี้ยและก็ผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลระหว่างสหรัฐกับญี่ปุ่นที่ห่างกันอย่างมากพร้อมกับคาดการณ์ว่าจะเป็นเช่นนี้ต่อไป ทั้งนี้นะครับจนถึงขณะนี้เนี่ยสกุลเงินเยนโดยภาพรวมก็ยังถือว่าอ่อนค่านะครับเมื่อวานนี้ที่แข็งค่ามาได้ตามที่กระผมได้เรียนแจ้งไปว่ามันเป็นผลจากปัจจัยแบบระยะสั้นๆเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าทางฝั่งของธนาคารกลางญี่ปุ่นส่งสัญญาณว่ามีแนวโน้มจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยเงินเยนก็เลยเหมือนกับว่าเด็กได้รับของเล่นที่ถูกใจก็เลยดีใจแข็งค่าขึ้นมาแต่ท้ายที่สุดแล้วเมื่อเรามาดูกราฟ UJ ก็เด้งกลับขึ้นมาจนถึงระดับ 150 อีกครั้งหนึ่งเป็นที่เรียบร้อยนั่นหมายความว่าการลงในเมื่อวานที่ผ่านมานั้นไม่ได้มีความหมายเลยนะครับนี่เป็นข่าวที่รายงานเข้ามาครับคุณผู้ชมครับขอบคุณครับ สนับสนุนโดย XM ตอนนี้มีบัญชีแบบ Swap ฟรีค่าสเปรดถูกนะครับนักทุนซึ่งก็คือบัญชีแบบอันตโลและที่สำคัญบัญชี Standard ทั่วไปยังสามารถรับโบนัสได้สูงสุดถึง 1,500 US ดอลลาร์เลยทีเดียวใครสนใจเข้าไปดูรายละเอียดที่หน้าเว็บไซต์นะครับ XM นั้นยังเป็นผู้สนับสนุนในเรื่องของการศึกษาด้วยซึ่งก็จะมี Live Education ให้นักทุนได้ทำการศึกษาตั้งแต่ในช่วงเวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปเลยนะครับรายละเอียดแล้วก็คลาสเรียนออนไลน์จะอยู่ที่หน้าเว็บไซต์ XM ด้วยเช่นเดียวกันยังไงก็ขอเรียนเชิญทุกคนเลยนะใครก็ตามที่เป็นลูกค้าของ XM อยู่เรียนฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเลยครับ Interstellar Group นะครับผมมี PROMOTION ใหม่ประจำปี 2024 ซึ่งเรียกได้เลยว่าเป็นโปรยาวจนถึงสิ้นปีนี้เลยนะครับ กับเงื่อนไขง่ายๆเทรดให้ครบ lot size ตามที่ทางโบรกเกอร์กำหนดไว้ แลกเลยไม่ต้องรอลุ้นนะครับนักลงทุนครับรางวัลสูงสุด 9,999 หลอตแลก BYD Dolphin นะครับผมซึ่งเป็นรถไฟฟ้าที่กำลังมาแรงมากก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าจะมีผู้โชคดีในปีนี้นะครับ Pepperstone ตอนนี้มีแคมเปญและโบนัสให้สำหรับ IB ที่เคยทำกับโบรกอื่นและย้ายมาอยู่กับ Pepperstone นะครับ โดยมีโบนัสให้สูงสุดถึง 10,000 US ดอลลาร์เลยทีเดียว โดยจะมีข้อกำหนดด้วยกัน 3 อย่างก็คือ 1. ลูกค้า IB จะต้องทำการฝากเงินขั้นต่ำ100 US ดอลลาร์ 2. ลูกค้า IB นั้นจะต้องทำการเทรดขั้นต่ำ5 lot size หรือ Community 10 lot size ขึ้นไปนะครับข้อที่ 3 เราจะทำการจ่าย rebate ให้ต่อการเทรดของลูกค้า First Time เริ่มต้นที่ 50 US ดอลลาร์เมื่อลูกค้า IB มีคุณสมบัติตรงตามข้อกำหนดทั้งการฝากเงินและการเทรดกับทาง Pepperstone แล้ว ทางโบรกเองนั้นจะทำการจ่ายเงินเข้าบัญชี rebate ของนักลงทุนภายในวันที่ 31 มีนาคมนี้ ถ้าใครสนใจนะครับ ลิงก์การเปิดบัญชีอยู่บริเวณแถวๆตรงคอมเมนต์แล้วก็เรียนเชิญทุกคนนะครับ Pepperstone กับ PROMOTION ต้อนรับตรุษจีนนะครับ เพียงแค่นักลงทุนทำตามเงื่อนไขที่โบรกเกอร์กำหนด จะมีโอกาสได้รับโบนัสสูงสุดถึง 2,888 US ดอลลาร์เลยทีเดียว รายละเอียดอยู่ตรงแคปชั่นแล้วนะครับ ฝากเอาไว้ด้วยนะ